เฝ้ารอวันที่อายคืนมา กลับคืนมา สาวนา คน รอ
เขาบอกว่า นับจากนี้ไป สิบมีไผดอกเดอร์ไอจ๋า มันมีไม่ได้แล้วล่ะครับ เพราะว่าพี่จองไว้หมดทุกส่วนแล้ว ถ้ามีคนอื่นรับรองว่าบ้านนี้ดีไม่ยอมแน่นอน
โอ้พูดขนาดนี้แล้วคงไปไหนไม่พ้นหรอกค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณความรักความแพงค่ะ ขอบคุณรางวัลนำใจ ขอบคุณมาลัยสวยๆด้วยนะคะ จากบ้าน เอ บี ขอบคุณพี่ๆ น้องๆทุกๆท่านแม่ๆนะคะรวมไปถึง ขอบพระคุณแฟนคลับ ของพี่บอยด้วย บ้านแฟนบอย ขอบคุณบ้านต่างๆของพี่บอยเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของแอนนั่นขอบคุณที่พอที่แม่สุขุมสุขคนทีเมตตาแล้วก็ฮัก เราทั้งสองคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่โอนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่
อันนี้แม่เขาให้ทั้งสองคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้
เพราะว่าแม่รู้ว่าแม่ให้ผมเขาก็เป็นคนเก็บเหมือนเดิม เดี๋ยวพาทุกท่านสนุกดีกว่านะครับเรายังมีการแสดงอีกยาวนะครับผม
ได้ค่ะ
เพลงนี้นะครับ ผม มอบให้กับเขาคนนี้เลยนะครับ